สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มาที่วัดศรีสุพรรณนะครับ ในตอนเย็นยามแลงของวันนี้นะครับ วัดศรีสุพรรณนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในถนนวัวลายนะครับ สามารถเข้าได้สองทางในถนนวัวลายคือทางนี้ และก็ทางนี้นะครับ ซึ่งทุกๆวันเสาร์นะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ชาวชุมชนวัวลายนะครับ ในชุมชนในส่วนของหมู่บ้านนะครับศรีสุพรรณนะครับ ก็ได้ร่วมกันนะครับ สร้างวัดแห่งแรกและแห่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นวัดที่
พวงละ
ทำขึ้นด้วยนะครับ สร้างขึ้นด้วยเครื่องเงินทั้งหมดทั้งหลังของวิหาร
ต้องแบ่งปันกัน
แห่งใหม่นี้นะครับ
ต้องช่วยกัน
แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งโลกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่
ด้วยคณะคิดเข้าไปเลยครับ
ทำพิธีกรรมนะครับ บวงสรวงพระพิฆเนศนะครับ เป็นวันที่ถือฤกษ์งามยามดีนะครับ เปลี่ยนนะครับเครื่องทรงของพระพิฆเนศนะครับ ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านั้นนะครับ ก็เป็นพระพิฆเนศและด้านหลังพระพิฆเนศนั้นก็คือ
สาวิตรี
วิหาร
อ่าสาวิตรีมา
ที่สร้างขึ้นด้วยเครื่องเงินทั้งหลังนะครับ
อืม
แทนที่
ไกลเนาะมาแล้วสาธุนะ
วิหารหลังเก่านะครับ แต่วิหาร
นี่นะครับความรักความสามัคคีที่ดูขนาดพี่น้องชาวต่าง
ที่เป็นเครื่องเงินนี้ ผู้หญิงไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ วันนี้นะครับ พุทธศาสนิกชนที่มีความเชื่อนะครับ ก็ได้มาทำพิธีบูชาสักการะนะครับสำหรับสายมูนะครับ ก็จะมีความเชื่อและความศรัทธานะครับ
ขอคุณหนูนาได้ถวายปัจจัยสังฆทานได้ครับให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเลยนะครับ
โฆษกนะครับก็ได้พูดภาษาล้านนานะครับ
ขอตัวแทนอีกสามท่านครับผม
ตลอดทั้งงานนะครับ
ตัวแทนอีกสามท่านนะครับเห็นพ่อครูดิเลกพ่อครูดิเลกครับ
และวันนี้นะครับก็มีการสวดแบบล้านนานะครับ
จุดเทียนหน่อยครับพ่อ อีกสองท่านครับผมอีกสองท่านครับอ่าพ่อ
นับได้ว่าเป็นวิหารที่สวยงามวิจิตรการตานะครับ ความละเอียดละออนะครับ ในการแกะสลักนะครับ แบบช่างไทยนะครับ ในขณะที่โอ๊ตกำลังถือกล้องอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็จะได้
อ่า ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ รู้สึก อ่า ขนลุกไปหมดเลยนะครับ
พิทักษ์สุทธิคุณเจ้าวาดวัดศรีสุพรรณ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทสาธุดังๆพร้อมกัน
ทั้งหมดนะคะ เป็นเครื่องเงินทั้งหมดนะครับ ในส่วนของนี้ ส-ส่วนตรงนี้นะครับ ทางเหนือทางล้านนาเราเรียกว่าตุงกระด้างนะครับ ปกติแล้วตุงกระด้างทำด้วยไม้นะครับ แต่ทางวัดศรีสุพรรณนะครับ ก็ได้แกะสลักอย่างวิจิตรการตานะครับ เป็น อ่า เครื่องเงินทั้งหมดนะครับ เพราะว่าชาวชุมชนถนนวัวลายนะครับ อ่า ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ การทำเครื่องเงินนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวโอ๊ตแล้วก็เป็นคนที่ชอบสลุงเงินนะครับ สลุงก็คือ อ่า ขันเงินนะครับ คนโบราณนะครับ ก็ชอบสะสมนะครับ
ภาษาล้านนาและก็ภาษาบาลีต่อเนื่องกันไป
ในส่วนของการแกะสลักทั้งหลังนี้ก็เป็นพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ
ไว้เพื่อที่เป็น แสงเทียนที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันจุดถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาฏิหาริย์ณโอกาสบัดนี้
หลังจากที่โอ๊ตนะครับ ทำคลิปนี้จบแล้ว เดี๋ยวโอ๊ตจะทำการไลฟ์สดนะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับ ก็จะได้ อ่า ขอพรแล้วก็จะได้ อ่า ทำพิธีไปพร้อมๆกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางวัดก็ได้ปิดไฟ พอดีเลยนะครับ จะเริ่มพิธีการบวงสรวงนะครับ เป็นการเทศแบบล้านนานะครับ
โอกาสะข้าแด่พระ
นับได้ว่าเป็นพิธีที่มีมนต์ขลังนะครับ
งามเนาะ
งามครับ สวัสดีครับปอพาม
ก็หากเป็นวันดีดิถีอัน
นะครับ อ่าพราหมณ์นะครับ โอ้โชคดีมากนะครับ ที่
มา
ออก
เสด็จเข้าสู่
อ่า พ่อพราหมณ์นะครับ ก็ให้เกียรติ อ่า ทักทายโอ๊ตเนาะ
มังคล
นี่นะคะพุทธศาสนิกชนก็เริ่มเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ
วิถีอัน พฤหัส
โอ๊ตก็มาทำพิธีแบบนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
สาวสามมาเดือน
สวัสดีครับ
ธันวาคม
อ่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าตอนกลางวันนะครับ โอ๊ตจะ
มาสี่
มา
เดือน
อ่า อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็จะทำคลิปต่อไปเป็นช่วงกลางวันนะครับ เพราะโอ๊ตสามารถขึ้นได้นะครับ
มูลศรัทธาตังวาย
แต่ผู้หญิงห้ามขึ้นนะครับ แต่ก็เราก็สามารถชื่นชม อ่า
ไม่ม
ความวิจิตรการตาความงดงาม
ี
แล้วก็
อาจารย์
อ่า ชื่นชมบารมีของ
ช่วย
พระประธานนะครับ
ทานาบุญจุผู้จุคนได้มาร่วม ใจกันกระทำมังคลกรรมจุดเทียน
เมฆใน ใน ตรงกล้องนี้นะครับ ก็
นวมหามงคลสัตต
เป็นสีเทา และดูมีมนต์ขลังนะครับ
มหามงคลและมหามงคลร้อยแปดตลอดจนถึงจะได้มากระทำมังคลกรรมเทวาภิเษก
จุดเทียน บูชา
องค์พระพิฆเนศอันได้ มีศรัทธาได้สร้างเครื่องทรงถวาย แด่องค์ท่านกาละบัดนี้จึงได้น้อมนำมายังเตียนมหามงคลตั้งหลายมวลฝูงนี้เพื่อจะมาถวายสักการะปูชา
เป็นการสวดและเทศแบบล้านนานะครับ
ถึงแก่พระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์พระประธานอุโบสถเงิน
ครั้นในอดีตนะครับ คนล้านนานะครับก็จะมีอยู่ในยุค
วัดศรีสุพรรณฐานันตราตินีเป็นเขากับพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่รุ่งเรืองทางพุทธศาสนามากนะครับ จะเห็นได้จากวัดวาอารามนะครับ ที่สร้างขึ้นมา
อันสถิตเสถียรรักษาพระพุทธศาสนาข่วงแก้วอารามวัดศรีสุพรรณฐานันตราตินี้อันหมายม
อย่างมากมายเลยนะครับ ถ้า เอฟซี ท่านไหนนะครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถ ชื่นชมบารมีในวัดต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ
ี ตุงเทพบันดาลล้านนาประดิษฐานหลังอุโบสถเงินองค์พญานาคราชอันประดิษฐานนาอุโบสถเงินองค์พระพิฆเนศทันใจ
ใน ตัวเมืองเก่าด้วยนะครับแล้วก็นอกเมืองด้วยนะครับ เอฟ ซี สามารถ
บรมครูแห่งความสำเร็จเสด็จพ่อเจ้าลอยมาเจ้าพญาดารารัศมีตลอดจนถึงพระรูปเหมือนพระเมืองแก้ว
คอมเมนต์มาใต้คลิปของโอ๊ตได้นะครับว่า อยากได้ความรู้ด้านไหนนะครับโอ๊ตจะ ได้สรรหา นะครับแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลแล้วก็
พระนางเจ้าสิริยศวดีปุรพกษัตริย์อันได้สร้างวัดศรีสุพรรณฐานันตระที่นี้มาได้ห้าร้อยสามเอ็ดป
สามารถ นำพา ไปได้นะครับถ้าโอ๊ตมีโอกาสนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่มีมนต์ขลังนะครับ
ี เชื่อว่าเสือว่าเทวบุตรเทวดาตังหลายก็ขอจงมีธรรมะเมตตาปฏิหารรับเอายังเตียนมงคล
ในส่วนด้านหลังนั้นนะครับก็ มีการสอนการแกะสลัก นะครับ เครื่องเงินนะครับ
อันมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้ปูจากาละบัดนี้แม้นความรักความปรารถนาแห่งมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลาย
แบบโบราณแบบพิธีโบราณนะครับ ซึ่ง เครื่องเงินก็เป็นหนึ่งในสิบ ของตระกูลช่าง ของภาคกลางด้วยนะครับ
จุผู้จุคนจุครอบครัวเงินที่ได้มาร่วมกิจกรรม
แล้วตอนกลางวันนะครับ
ณข่วงแก้วอารามวัดศรีสุพรรณฐานันตราที่นี้ก็ดี
พุทธศาสนิกชนหรือนักท่องเที่ยว ก็สามารถ มาเที่ยวชมได้นะครับ
ที่ได้ปูจาเทียนเพื่อจะได้
และสามารถมา อุดหนุนนะครับจับจ่าย
ถวายมาแล้วก็ดี
นะครับ ได้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะมีสินค้านะครับ หลายอย่างแล้วก็สาธิตการทำด้วยนะครับ สาธิตวิธีทำนะครับ ในอาคารนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ บ้านชาครูช่างนะครับ อ่า เนี่ยนะครับมีเหมือนที่โอ๊ตบอกเลยนะครับ ว่าโอ๊ตชอบสลุงนะครับ คนล้านนาเรียกขันเงินแบบนี้เรียกว่าสลุงนะครับ ที่ลำปางก็จะมีการ สลุงหลวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง และก็จะมีพิธีแห่ ในวันสงกรานต์นะครับ
พุทธา
อ่าทุกๆปีแล้วก็จะมีงานประกวดนะครับเป็นงานประจำปีของจังหวัดลำปางคือเทพบุตรสลุงหลวงนะครับแต่ละปีก็จะมี นายแบบและผู้ชายทั่วประเทศนะครับมาสมัคร ประกวดนะครับแล้วก็จะมีอยู่ห้าตำแหน่งพอได้รับรางวัลเสร็จแล้วนะครับ ผู้ชายนะครับก็จะนุ่ง เป็นเทพบุตรสีขาวนะครับ แล้วก็เปลือยอกนะครับแห่รอบเมืองเลยนะครับทั้งห้า นายแบบหรือว่าเทพบุตรสลุงหลวงที่ได้รับรางวัลนะครับ ตรงนี้นะครับก็ประยุกต์สลุง นะครับให้เป็นประทีปนะครับ อ่าล้านนาก็เรียกว่าผางประทีปนะครับ
เป็นเขาพระสัทธรรมเจ้าพระนวโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการพระปริ
อ่า
ไตรธรรมเจ้า
ข่วงแปลว่าลานนะครับข่วงที่สี่โซนสี่ก็เป็นหัตถกรรมศิลป์ช่างสิบหมู่ล้านนานะครับ
พระมหาญาโกณัญญาเถรเจ้า
ล้านนาแฮนดิคราฟต์นะครับ
ถึงสุมุติสังฆะในกาล
ก็
ทุตนทุกพระองค์
สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
กรุณาปัญญาปฏิหา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับกด Subscribe
ถวาย
ถ้า
บัดนี้
ชอบ
เพื่อให้ได้ระงับกับ
กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ
อุบาท อันตรายอุบาทพยาธินานาต่างๆคือข้อปี
ฝาก ดูคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อหลับข้อเมื่อตื่นข้อเมื่อย่างข้อเมื่อเตียว
โอ๊ตขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ข้อเมื่อกินข้อเมื่อเกี่ยวก็ขอได้ระงับกับหายเป็นดังน้ำปริงกาดจากใบบัวใบบอน
โอ๊ตเชียงใหม่ซีเอ็ม Variety